น้องต่ายทำอะไรวันนี้
ตอนนี้มัน
มีเมนูอะไรอีก
มีตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดตำไวๆแล้วก็ตำตอน
ตำกุ้งสดนี่เท่าไหร่เนี่ย
ชุด50,000 กีบ
50,000อ๋อ โอเค เนี่ยตลาดกวนใจ นี่ก็ตำ นี่ลูกค้าก็เพิ่งออกแป๊บเดียวนะ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มอีกแล้วโอ้โห เดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อยนะคือร้านที่นี่เวลามาตั้งร้านอะลำบากหรือว่าดีกว่าตำที่เดิม
ก็
ที่นู่นอะ อันไหนง่ายกว่านี่ง่ายกว่าปะ
นี่ง่ายก่อน
แล้วก็เรามีเวลามาทำเนาะ
โดย
ใครมาสีหอมก็อย่าลืมมาหาน้องต่ายกับน้องอะไรนะลืม
ตี้
น้องตี้น้องต่ายกับน้องตี้นะ นี่ ไปกินแซ่บๆนะ วันนั้นดูใน Facebook นะน้องเขาไปเที่ยวหลวงพระบางผมทำให้เราได้อยากไปมากเลย ตอนนั้นยังบ่เปิดเนาะ ประเทศก็ยังบ่เปิดก็ยังอิจฉาพวกเจ้าหลายหลาย นี่ คนจีนก็มาเดินเที่ยว วันนี้คนจีนจะเยอะหน่อย
โดย
ครับพี่แนะนำให้ขายเป็นข้าวนะคนจีนอยากกิน
ทัวร์ลงไป
คนจีนเขามักกิน
โดย
เขาเห็นแล้วส้มตำเขาก็ได้ นี่โอ้โหนี่มีผัดหมี่ นี่คนจีนสนใจนี่ฮาวนี่ฮาว ทำคล่องมากเลย แต่ดูก่อนว่าแบบว่าตั้งแต่ว่า ไม่ได้ขายที่นู้นรู้สึกว่าผิวพรรณก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะอยู่ที่นู้นมันแดดแรงเนาะ
โดยแม่น
เป็นตาแซ่บครับ
อันนึงเท่าไหร่30อ่ะ
ไม่ยัง ฮะ
หอยนางรม
ชุดหนึ่งก็60อันเอาอันเดียววะ คุณมาขายไปซื้อให้เราเลย
อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้50ค่ะ
50,000โอ้โห100 บาท ตำกุ้งสด แล้วไปแล้ว ดูเลย ร้านนี้เอาลูกค้า พันนะ เรียกว่าพันกิน อันนี้ก็คือจะ
ก็รู้สึกเลยจะขายแบบเดียว
ไม่จะตำเป็นอะไรเอ่ยจุดไฟด้วย
มีสามตอน
ตามตอนนะตามตอนก็จะลวกผักว่า ก่อน ไปแล้ว โอ้โห ว่า FC มาสายน่าจะมีหลายคน เพราะยอดวิวทั้งยูทูบทั้งเฟซบุ๊กสมัยก่อนเนี่ยหลักล้านทั้งนั้นเลยนะคนนี้ไม่ธรรมดา ดูเด็กคล่องมากเลย3 ปีนี่เขาก็ เขาเรียกว่าฝึกวิชาเต็มที่ รวมไปเสร็จแล้วใน5 ปีถึงแล้วบอกฮอดแล้วบอก ขายมา5 ปีแล้ว
เกือบ6 ปี
5 กับ 6 ปีแล้วนะขายตั้งแต่ปีอยู่ปีไหนเรียนอยู่ปีอะไรนะ
ประมาณปีสอง
ปีสอง
ปีหนึ่งปีสอง
โอ้โห นี่เด็กเขาส่งตัวเองเรียนนะ พอเรียนจบก็ยังมาขายต่อ ขยะ เบตตี้ทำอะไรอยู่
หอยนางรม
หอยนางรมหอยนางรมโอ้ นี่เขาก็ชิมของด้วยน่ากินด้วย ตามตอน
อย่างหมดเลยเด้อ
มาแล้ว อันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้จากตอนมันจะมีเล็บมือนาง
เล็บมือนาง
แล้วก็ปลาหมึกแดง
ปลาหมึกแดง
แล้วก็หอย
หอย
เชอรี่
อันนี้คือลวกแล้วเหมือนกัน
อันนี้ลวกแล้วหน่อยนึงแต่ว่าเราลวกอีก
ลวกอีก นี่ถ้าเป็นหอยเชอรี่เราจะลวกเพิ่ม ใส่ผักเข้าไป เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ปลาร้าลงแล้วโอ้โห จะลวกพอดีพอดี เดี๋ยวนี้เป็นแก๊สใหญ่นี่เป็นแก๊สกระป๋องเหมือนเดิม
แก๊สใหญ่
เอาแก๊สแบบนี้แล้วแต่ก่อนแก๊สกระป๋องเนาะ
บ่ทัน
เพื่อทานนะ
ตอนนั้นใช้แก๊สน้อย
มัน นี่ใช้แก๊สน้อย รถก็คือจอดฝากไว้นี่ใช่ไหมอ๋อแล้วเราก็เอาแต่เครื่องเข้ามา เดี๋ยวนี้มีรถยนต์หรือยัง ยัง <laughs> เดี๋ยวก็มีสักวันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็ยังสะดวกอยู่เนาะ พี่หนิง เราพยายามมาฟัง พยายามสลัด Yes you see Yes you eat เดี๋ยวเราให้ฝรั่งชิม You eat
แล้วซิมอ่ะซิมอ่ะ
ชิมไหม little bit little bit โอเคแล้วเดี๋ยวฝรั่ง เดี๋ยวเอาตะเกียบมาตะเกียบมาเอาชิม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  Come on come on โอ้เอาชิมเอาตาชิมชิมเลยเอาชิม
Which one should I get?
โอเค
This?
Big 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 big
Big. <laughs>
นี่วันนี้ฝรั่งมาชิมโชว์
Oh, <laughs> I can't do big.
โอ้ vegetable I can take นะ
Yeah? Yeah.
โอ้
这个怎么吃？这个吧。
ไอ้ฝรั่งเลย
多少钱一份？
Spicy.
来一份。
Okay you are this okay this ไม่เป็นไรนะ
What is this?
Yes นี่คืออะไรนะ
อัน นี้
The chicken skin.
ตีนไก่
อ๋อ โอเค
Yeah.
โอเค thank you
That's good. Cheers, thank you.
เอาตามต่อ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราตามต่อนะให้ฝรั่งก็ชิมดูว่าส้มตำน้องต่ายนี่แซ่บขนาดไหนนี่เป็นธรรมดาฝรั่งยังมาชิมโอ้โห นี่มาแล้วใส่จาน โอ้ย โอ้ย
ใจ
ฝรั่งก็เรียนรู้ภาษามานะครับขอบใจขอบใจ นี่เสร็จแล้ว โอ้โหคลิปนี้ คนไหนดูตอนนี้นะโอ้โหโคตรหิวอ่ะโอ้ใส่อะไรใส่อะไร
หอมเจียว
หอมเจียวโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้ว
ปลาหมึกนอก
นี่แล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะมีเมนูต่อเพิ่มนะแต่ตอนนี้คือที่นี่เนี่ยเมื่อกี้คนจีนมาเขาก็จะมาดูนี่ตามอะไรต่ออีก
ตอนนี้จำมีใบ
มีไวๆมีไวๆคืออันนี้นะมาม่านี่เขาไม่เอาเลยใช่ไหม หมายถึงว่าเขาไม่นิยม
แม่ใช้ได้ใบ
ยำอ๋อ
แซ่บตำแซ่บ
อ๋อ อันนี้เราไม่ได้ว่า มาม่าดีหรือว่ามาม่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า คนลาวจะนิยมตามเส้นไวๆมากกว่านะ แต่มาม่าก็มีแหละเนาะแต่ไวๆมันอาจจะ แข็งๆกรุบๆกริบๆนะ มันจะไม่ค่อยอมน้ำ เค็มๆนัวๆเขาใส่กี่ซอง
สองหนึ่ง
ซองหนึ่งเท่าไหร่พวกหนึ่ง
อัน30
30แล้วเมื่อกี้ตำก่อนเท่าไหร่นะ
40
40อ๋อ30 40เออ นี่
วันนี้พาแม่มาเลาะ
ร้านนี้เขาเรียกว่า ญาติจะเยอะหน่อย คนรู้จักเยอะเนาะ
ไอ้แกมีอะไรลงหมดไปไหม นี่ใส่ปลาแดกน้อยนึง ใส่หลายจะเก็บ
อะไรจะเก็บไว้หนึ่งมาม่าไปแล้วโอ้ยมาแล้ว
เอาอันนั้นมาขาย
นี่
มาขาย
ถ้าใส่อันนั้นใส่อันนี้จะใส่ปลาแดกหน่อยเลย
ใส่ไม่แดงหน่อยใส่เครื่องหน่อย
บ่ได้ค่าน้ำมันเครื่องมัน
ตื่นน้ำเห็น
น้องเขาจะคล่องมากเลย
รอละมารอละ
วนไปวนมา ของเขาจะวางของแบบ เรียกว่าตัวเองจำได้ละ จะไม่งกเงินเงินไม่นี่ นี่ใส่ผักลงไปอีกแล้วโน่น ผักกระเฉด แล้วช่วงไม่มีผักกระเฉดก็เป็นผักบุ้งแทนเป็นบ่
ผักเกษตรส่วนใหญ่จะใส่ยำเป็นยำหอยนางรม
อ๋อ ผักกระเฉดเป็นยำหอยนางรม
เอา ไปซื้อมา พอดีกินกันเลย
เสร็จแล้ว
ในห้องเองเหรอ
งานเข้า
งานรุ่นไปรุ่นเก่า
ก็จะโอ้ก็จะไอ้นี่หน่อยเลย เอาให้มันเย็น นี่ ตี้ก็ ช่วยกันตี้ก็จะเป็นคนยำ ตาก็จะเป็นคนตาม ต่อเตาหมดเลย
แกงหัวเลยเนาะ
เป็นไงรสชาติ
กันแม่แต่นั่นแหละแม่ได้อยู่
ส้ม
สดหน่อยนึง
ตัวนี้มะนาวยังแพงแพงแพงแล้วบอก
แพงอยู่แพงตลอด
แพงแล้วก็ แต่เราคนลาวเขาชอบบะมัก น้ำส้มขวดเนาะ
โดย แพงสมัยก็ได้ซื้อมาใส่
อืม โอ้ย
เอาเองมากินมัน
มาแล้ว จะได้กินร้านนี้โอ้โหว่านัวนะแล้วก็ราคาก็ไม่แพงแล้วก็มีที่นั่งกินนั่งกินชิวๆเนาะ นี่ก็ดึกแล้วนะแล้วก็ยังไอ้นี่กันไปเรื่อยๆนะ นี่ เอ้ครับขอบคุณที่ตามครับกินที่คนตายนะฮะก็เดี๋ยวให้เจ้าอื่นนะเขาได้สั่งได้ทำนะ ไปแล้ว